เดินมาเมื่อเช้าหมู่บ้านกองมอนทะอยู่กับพี่ทอนอยู่กับครูอภิชาติเราจะออกไปเดินเล่นไปสำรวจว่าหมู่บ้านกะเหรี่ยงเป็นอย่างไร เมื่อเช้ากินข้าวกินผักที่เราเก็บเองจากสวนซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้ทำมานานได้หุงข้าวแบบโบราณได้เจอกับเพื่อนเพื่อนใหม่ได้พบหนูด้วย ได้ทำให้หนูอายหนูไม่ยอมร้องเพลงด้วย หนูไม่ยอมช่วยพี่ร้องเพลงแต่พี่ไม่มีความสามารถ หมู่บ้านกองมงทะอยู่กับพี่ทอนครูอภิชาติ จากนี้เราจะออกไปเดินเล่นเราจะไปดูว่า วิถีชีวิตของ ชาวกะเหรี่ยงเป็นอย่างไรไปครับ จริงๆลูกอยากสอนโยคะให้เด็กๆทั้งหลายจะดูว่าเขาสนใจหรือเปล่าพี่เป็นครูสอนที่กรุงเทพสอนโยคะ สนใจเรียนนิดนึงไหม
5 นาที
5 นาที 7 นาทีโอเคสนใจใครไม่สนใจ ไม่มี
และตัวนั้นเอาด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ก็ได้นะ
ได้
โอเคอยากจะให้ทุกคนเริ่มโดยหายใจเข้าและออกที่จมูกโอเค so หายใจเข้า เดี๋ยวดูพี่ก่อนนะครับดูครูก่อนขาขนานกัน โอเคแล้วใครได้ประโยชน์อะไรบ้าง รู้สึกอย่างไรง่าย
รู้สึกผ่อนคลาย
รู้สึกผ่อนคลาย เบื่อไหม ไม่สนุกไหม โอเค thank you ครับ
ปรบมือหน่อย
คุณครูจะสอนให้ใช่ไหม โอเค นักเรียนพร้อมแล้วครูพร้อม โอเค
เอาละครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูแม่น้ำรันตี
ลันตรีและแม่น้ำลนตรีเป็นสาขาของแม่น้ำแคว
ใช่
แล้วสะพานนี้นะครับครูเอา มันข้ามไปที่ไหน
อ๋อข้ามไปฝั่งทางนู้นนะครับ แต่ก่อนทำด้วยไม้นะครับ
อ๋อแต่ปัจจุบันเป็นอะไร
ครับ ปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อ เราชาวบ้านทำเอง
ใช่ชาวบ้านทำเอง
ว้าว ส่งแบบ London Bridge
อันนี้ผมตั้งขึ้นเองนะ
แต่ต้องบอก
ผมเจอลอนดอนบริดจ์ในรูปภาพ
ครับ
อุ้ยสวยมากนะ มีรถข้าม
ครับครับ ครูครับทำไมบ้านตั้งสูงอย่างงี้บนเสา
ครับผม อ๋อเพราะว่าสมัยก่อนหรือไงอาจจะมีสัตว์อะไรเข้ามานะแต่ก่อนคืออยู่กับธรรมชาตินะที่นอนเนี่ยมันต้องอยู่สูงๆหน่อย
บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือน
อ๋ออันนี้เป็นหมาก
มากครับ
แต่อันนี้ไฟ
อันนี้ฝ้าย
ทำผ้า
เอามาทอผ้านะครับ
เอามาทอผ้า
ครับเอามาทอผ้านี่ตากให้แห้งนิ่มครับ
รุ่นนิ่มๆมาจากที่นี้บริเวณนี้
ครับ
ทำอะไรอยู่ครับป้า
ไหวเบ้
ไฟเป้
ไหวเบ้
แปลว่าอะไร
เข้าใจไหมครับยก
ไม่ค่อยครับ
ไม่ค่อยนะ เนี่ยไอ้ไฟที่เราไปตากตะกี้ที่เราไปดูนะ
ครับ
มันก็ต้องมาเผาะทำให้มันนิ่มขึ้น
ครับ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 
เสร็จแล้วก็ทำเป็นก้อนๆอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ทำเป็นได้ออกมาเป็นได้
อ๋อ
พอได้แล้วเอาไปย้อม ก็เอามาทอผ้าเอามาทอผ้า
ไปยอมสี เดี๋ยวลูกจะ ลองทำ ป้าคิดว่าผมทำได้ไหม
เอาไปเลยไปมันแต่งมันเสีย
嗯，有，哦，大有，
<laughs> นับเล่าแต่ดีกว่า
คิดว่าไม่ได้นะ
หมุนดึงยาวๆดึงหมุน ดึงไปโอ้โหไม่ได้
โอเค
ไม่โอเคเรา
โอเค
ไม่โอเค
ว่าไอ้แบบ
stop
คิดว่า stop ดีกว่า ขอโทษนะครับป้า Sorry ขอบคุณครับป้า
ข้าวอยู่บ้านน้ำ เอา
แล้วอันนี้ทำอะไรครับครู
ตำข้าวครับ
ตำข้าวกด
เหยียบคือ
เหยียบ นั่งได้ไหม
ได้
นั่งไม่ได้
ยังไง
เหยียบ
เหยียบไปไอ้เนี่ยพงท้ามาคือจะ
เราก็ปล่อย
ลง
แต่ปกติปล่อยแรงใช่ไหม
มันไม่มีข้าวไง
และนี่ไม่มีข้าวไงถ้ามีข้าว
ตำทั้งข้าวตำทั้งแป้งไงไหม
แล้วส้มตำตำด้วยไหม
ส้มตำอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยรอด้วยคุณครูเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยและหิว
หิวแล้วเหรอ
หิวกินข้าวครับ
ไปกินที่บ้านหรือจะกินอะไรแปลก
ๆมีอะไรแบบกระเรียงกระเรียง
มีร้านค้าร้านหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยว
อร่อยไหม
กระเรียงนะไป
ต้องไปชิมเอง
ไปกินสิครับครับ
ไป
ครับ อุยาแปลว่าอร่อย ครูใหญ่เป็นคนใจดีเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านดนตรีอย่างสูงสามารถร้องเพลงอย่างไพเราะแล้ววันนี้ที่ครูใหญ่พาไปเที่ยวในหมู่บ้านเราอธิบายถึงรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับชาวกะเหรี่ยงก็แสดงว่าครูเป็นคนที่ภูมิใจในความเป็นกะเหรี่ยง หมู่บ้านปะไรโนที่เป็นหมู่บ้านชาวอีสานแล้วมาถึงหมู่บ้านกองวังทะซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงก็มันเพิ่มความเข้าใจเกี่ยวกับ จังหวัด Kanchanaburi ว่าเป็นอย่างไรนะครับถึงจะเป็นแค่ในภาคกลางแต่ว่ามีวัฒนธรรมหลากหลายมีภาษาหลากหลายมีอาหารหลากหลาย สนุกนะ เดี๋ยวลูกตรงกลับแล้วแต่ก่อนนั้นนี้อยากจะขอบคุณผู้ชมทุกคนที่มาติดตามรายการฝรั่งป๊อกป๊อก Travel Channel Thailand ทริปหน้าก็ยังไม่รู้แต่อยากชวนทุกคนมาตามด้วยขอบคุณครับ